จิตวิทยาของ One Piece นิโค โรบิน และความหมายของชีวิต นิโค โรบิน หนึ่งในสมาชิกโจรสลัดหมวกฟาง หญิงสาวผู้มีอดีตอันขมขื่น เธอเติบโตมากับความรังเกียจของคนรอบข้าง และต้องพบกับความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ทั้งมารดา ครูอาจารย์ และเพื่อนสนิท ต้องสูญเสียถิ่นฐานบ้านเกิด ทุกอย่างได้พินาศไปหมด เธอยังถูกตั้งค่าหัวจากรัฐบาลโลก ทำให้ต้องถูกไล่ล่าและหักหลังตลอดเวลา หลายครั้งที่เธอรู้สึกไร้ค่า จนไม่อยากมีชีวิตอยู่ งานวิจัยของแลมเบิร์ตพบว่าความรู้สึกมีพวกพ้อง ความรู้สึกว่ามีคนที่ยังรักฉัน หรือ sense of belonging นำมาซึ่งคุณค่าของการมีชีวิต การมีพวกพ้องไม่ใช่แค่ความใกล้ชิด แต่มันเป็นความรู้สึกผูกพันไว้วางใจ เป็นความสัมพันธ์ที่นำความหมายมาให้กับเรา ความรู้สึกว่าชีวิตของฉันมีความหมายนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อการดำเนินชีวิต มีงานวิจัยอีกฉบับพบว่าคนที่รู้สึกถึงความหมายในชีวิตของตน จะมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีกว่าคนที่รู้สึกว่าตนเองไร้ความหมาย ความหมายของชีวิตสามารถแฝงอยู่ได้ในหลาย ๆ จุดบางครั้งมันก็อาจอยู่ในบริบทของครอบครัว ศาสนา เพื่อนพ้อง สิ่งแวดล้อมบางอย่าง หรือหากเราไม่สามารถหามันได้เลยจากโลกภายนอก หลาย ๆ ครั้งเราก็สามารถค้นพบความหมายได้จากภายในตัวของเราเอง โดยการฝึกมองให้เห็นคุณค่าของตนเอง ฝึกทบทวนเรื่องดี ๆ ในชีวิต และคิดถึงมันทุก ๆ ครั้งที่รู้สึกแย่หรือดิ่ง ณจุดที่ตกต่ำที่สุดทางจิตใจ โรบินยอมมอบตัวกับรัฐบาลโลก หวังจะจบชีวิตอันไร้ค่าของตนไปซะ เมื่อลูฟี่และพวกพ้องคนอื่น ๆ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทำให้เธอได้ค้นพบว่าเธอยังคงมีพวกพ้อง ยังมีคนที่เห็นคุณค่าของตัวเธอ ยังมีคนที่พร้อมจะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือเธอ นั่นทำให้ sense of belonging ของเธอกลับคืนมาทำให้เธอพบความหมายของการมีชีวิตอยู่อีกครั้ง และก็ทำให้ความคิดที่จะฆ่าตัวตายของเธอหมดสิ้นไป ที่หน้ารองสุดท้ายของมังงะตอนที่ สามร้อยเก้าสิบแปด โรบินได้พูดประโยคสั้นๆ แต่งดงามประโยคหนึ่งด้วยน้ำตานองหน้าว่า ฉันอยากจะมีชีวิตต่อไป